One, two, three, come on!
Come on, come on.
ก่อนนะครับรองศาสตราจารย์ดร.จักร พันธ์ชูเพชรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับอาจารย์จักรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ข้อมูลณวันที่ 11 พฤษภานะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือมีผู้ที่เข้ามายื่นนะครับในมาตรา 33 เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่1ตัวเลขกลมๆ 1,070,000 คนครับนะครับ
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยต่อวันณวันนี้ก็ค่อยๆลดลงนะครับเดี๋ยวนี้เมื่อวันที่ 11 นี่มีการมาลงเพิ่มแค่ประมาณสัก 8,000 ถึง 9,000 คนเองครับก็ยอดก็ค่อยๆลดลงในจำนวนผู้ที่เข้ามาลงนะครับ
ครับ
ใน 1,070,000 คนนี้นะครับเราได้สั่งจ่ายไปคือเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับประมาณ 76,000 คนครับ
ครับ
นะครับก็เป็นวงเงินที่ประมาณสักตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับนะฮะ
70,000หรือ
700,000 ป่ะครับ
700,000 โทษทีครับโทษทีครับ
700,000
706,000 คนครับนะฮะ
อ๋อครับ
อาจารย์พูด 70,000เดี๋ยวเขาประท้วง
706,000 คนก็
ตกใจ
เลย
700,000ครับ 700,000นะฮะแล้วก็อีกประมาณ
ครับ
360,000 คนเนี่ยนะครับอยู่ในการดำเนินการอยู่ ทีนี้
ครับ
ไอ้คำว่าอยู่การดำเนินการเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับ
ครับ
คือกลุ่มที่กำลังอยู่ในช่วงการวินิจฉัยนะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ 255,000 คนนะครับ
ครับ
อีกประมาณ 108,000 คนเนี่ยรอการรับรองจากนายจ้าง นั่นคือหมายความว่าณเวลานี้นะครับจ่ายไปแล้วเนี่ยที่ 706,000 คนเนี่ยแล้วก็รอจะจ่ายอยู่ในกระบวนการประมาณ 250,000 นะครับก็คือ 250,000 นี่คือครบถ้วนกระบวนความแล้วล่ะมีทั้งนายจ้างรับรองอะไรรับรองแล้วรอแค่จะอนุมัติเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณ 108,000 คนครับที่ยังรอนายจ้างเข้ามารับรองซึ่งถ้าถามว่าในลูกจ้าง 108,000 คนเนี่ยนายจ้างกี่คนก็นายจ้างประมาณ 46,000 คนครับนะฮะ
อืม
แล้วก็เราก็ได้มีการตรวจสอบนะครับพอเรารู้แบบนี้เรามีข้อมูลอยู่แล้วก็ให้นักทุกพื้นที่ติดตามหานายจ้างเพราะว่าเราก็มีเบอร์มีที่อยู่ของนายจ้างอยู่นะครับในบางพื้นที่ในบางจังหวัดเจ้าหน้าที่ของประกันสังคมก็ลงไปในพื้นที่จริงเลยนะครับเราก็ยังเหลือที่นายจ้างยังไม่ได้รับรองที่เราต้องตามกันจริงๆเนี่ยประมาณ 60,000 กว่าคนนะครับ
ครับ ครับ
62,000 คน นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นเลยครับว่าณเวลาเนี้ยงานค่อนข้างจะไปได้คืบหน้าไปได้ไกลครับนะฮะไปถึงประมาณ
ครับ
700,000 กว่าคนแล้วแล้วก็ที่เหลืออยู่อีกประมาณแค่ 60,000 กว่าคนเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลก็บัญชาเลยครับว่าทุกอย่างต้องเสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 นี้ครับ ครับ
กลุ่มที่2ก็คือ 108,000 ที่รอนายจ้างจำนวน 46,000 คนนะครับนี่คือนายจ้างทีนี้ถ้าแยกคน
ครับ ครับ
46,000 คนนายจ้างตรงนี้ออกไปเป็นนายจ้างตามที่จ่ายเงินเดือน 75% นี้ 1,000 แห่งก็คิดเป็น 15,000 คน
ครับ
กับ 2
แล้วยังมีอีก 3,000 แห่งที่ไม่ได้ปิดกิจการเลย
ไม่ปิดกิจการซึ่งก็ไม่ได้ว่างงานอยู่แล้วเพราะยังไม่ปิด
ไม่ได้ ครับใช่ครับอันนั้นอีกประมาณ
เพราะงั้นจะ
23,000 คนครับ
23,000 เพราะงั้นจะเหลือคนที่ยังไม่ได้รับรองจริงๆประมาณ 62,000 คน
ถูกต้องครับ
ที่กระทรวงแรงงานต้องไปตามตัวนายจ้างอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับต่อ
ได้ครับได้ครับ
ฝากอาจารย์นะสุดท้ายมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็อยากจะเรียนยืนยันอีกครั้งนะครับในประเด็นก็คือว่ากองทุนเรายังมีความมั่นคงนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออยากจะเรียนกับผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางประกันสังคมนั้นดูแลท่านอยู่แล้วก็กำลังดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับนะฮะก็แน่นอนครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก 60,000 กว่ารายเนี่ยก็รีบจะดำเนินการให้แล้วก็คิดว่าสำหรับผู้ที่ยื่นมาแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะเสร็จสิ้นภายวันที่15นี่แหละแต่ท่านที่รู้สึกว่าตัวเองถูกไม่ได้รับนะฮะหรือว่าตัวเองไม่รับการเยียวยายื่นมาแล้วเนี่ยก็รออุทธรณ์ได้นะครับวันแต่วันที่18เป็นต้นไปนะฮะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับนะฮะต้องแยกตรงนี้ครับคุณถนอมครับว่าการว่างงานที่มายื่นตอนวันนี้
ครับ
62% เนี่ยมันเป็นการว่างงานชั่วคราวซึ่งการว่างงานชั่วคราวนั้นน่ะยังถือว่าเขายังมีงานทำอยู่นะครับ
ครับ ครับอ๋อ
แต่ส่วนไอ้จำนวนที่จะบอกว่าเป็นการว่างงานจริงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นข้อมูลจากทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่บริษัทเข้ามาแจ้งหยุดกิจการเลยถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ยเขาจะรับเงินเยียวยาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่กรณี 62% เนี่ยเราจึงไม่ถือว่าเขาว่างงานเป็นการว่างงานชั่วคราวนะครับการว่างงาน
ว่างงานชั่วคราวเพราะนายจ้างหยุดงานให้เขาชั่วคราวแล้วก็มารับเงินตรงนี้พอนายจ้างไปต่อได้คนเหล่านี้ก็กลับไปทำงานต่อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะตอนนี้เริ่มคลี่คลายขยายผลแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วห้างเปิดแล้วทุกคนก็กลับไปทำงานเมื่อกลับไปทำงานรับเงินกับนายจ้างต่อปั๊บเงินประกันสังคมตัวนี้ก็ไม่ต้องถูกใช้นะครับ
ครับ ครับ ครับครับเอาละครับอาจารย์ครับชัดเจนเลยครับขอบพระคุณอาจารย์จักรนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Do you want to know?